อ่าพาชมทีละตัวเลยครับ ตัวไหนที่ว่า
นี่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 น้องของจุพิทักษ์ครับ
ตัวนี้นะตัวนี้น้องจุดพิทักษ์นะเนาะ
ครับ อ่าน้องน้องสาวแท้ๆเลยครับ
น้องสาวแท้ๆเลยเนาะ
ครับ
อืมอืม นี่นะครับท่านผู้ชมนั่นนั่นนะครับ
ตัวแดงเลยครับ
น้องจุดพิทักษ์นะครับเนี่ยอ่า ตัวนี้ก็ให้ ให้ลูกไปเท่าไหร่แล้ว
อ่า
น้องจุดพิทักษ์เนี่ย
สองตัวครับตอนนี้
สองตัว
ครับผม
อยู่ในนี้ไหมหรือว่าขายไปแล้ว
อ่า เอากลับบ้านไปเลี้ยงไปตอนนะครับ
อืมเป็นโบราณไปแล้ว
ครับผม
อืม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  นะครับฮะดูตัวไหนอีก
อ่า ไหน มีพี่สาวของลูกยอดตัวหนึ่ง
พี่สาวลูกยอด
ครับ <laughs> นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับนี่นี่พี่ลูกยอดอินเดียเลยครับเนี่ย
สุดตัวไหน
ตัวหน้าโผล่เลยครับ
อ๋อหน้าโพตัว
อ่า
ตัวนี้เนาะตัวแดงตัว
อ่าตัวนี้ครับนั่นเนี่ยตัวเดิมนะครับใช่ครับ
ตัวตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เนาะนี่นี่นี่
อ่าเป็นพี่สาวเลยครับเพราะอ่าเนี่ย
อืมพี่สาวลูกยอดเลยใช่ไหม
อ่าลูกยอดอินเดียครับ
ลูกยอดอินเดียเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมที่หันหน้ามาทางเราเนี่ยครับเนี่ย ตอนนี้ก็ให้ลูกไปกี่ตัวพี่สาวลูกยอดอ่ะ
ครับ อ่าท้องแรกครับยังไม่ออก
ยังไม่ออกใช่ไหม
ครับ
อืมก็คือยังท้องแรกท้องสาวเพื่อนไงเนาะ
ครับครับ
อืมอ่ามีตัวไหนอีก
แล้วตัวนี้ตัวแดงครับเป็นร่างของจุดพิทักษ์เลย ตัวแดงนะฮะ
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะ
อ่าตัวแดงครับตัวกลางนะครับ
ตัวตัวนี้นะ
อ่าตัวกลางนะครับ
ตัวกลางระหว่างตัวตัวลายตัวนี้นะ
อ่านี่แหละตัวแดงสีแดงครับ
อ่านี่นะนี่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นอะไรนะ
อ่าล่านจุดพิทักษ์เลยครับ
หลานจุดพิทักษ์เนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นเป็นให้ลูกยังว่าเป็นแม่สาวเหมือนกัน
อ่าท้องอยู่ครับ
สองอยู่เนาะสองแรงเหมือนกัน
ครับผม
อืมนี่ก็เป็นลูกของจุดสี่ห้าหมดเลยเนาะ
ใช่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 
จุดสี่ห้าหมดเลย
ตัวที่ห้าหมดเลย
เนี่ยใช่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย เนี่ยโหสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยครับเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวผู้ตัวเนี้ย
ครับ อืมครับจองหมดเลยครับ
จองหมดแล้ว
ครับ
อืม ที่บอกว่าจองหมดแล้วเนี่ยรอจับอย่างเดียวใช่ไหมที่ว่าอยู่ตรงเนี้ยเรื่อง
ใช่ครับรอ
เขาเขาออกไปประมาณเขามาจับประมาณกี่เดือนอายุอายุวัว
สามสี่เดือนนะครับ
สามสี่เดือน
ครับ
อ๋อออกพรรษาพอดีเนาะ
เออใช่
อ๋อก็ประมาณสี่เดือนเนาะสี่เดือนห้าเดือนประมาณนี้เนาะ
ครับผม ปิ๊กในลาตะปู นี่อีด่างนิดหน่อย ตัวนี้นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ ตัวจุดนู้นนะครับนะอ่าตัวจุดนั้นอ่า
ตัวตัวไหนตัวไหน
อ่าเป็นน้าของ
ตัวตัวไหนตัวไหน
ไม่ใช่เป็นน้ายอดตัวตัววิ่งตัว
ตัวจุดอ๋อตัวตัวแดงตัวแรกจุดเล็กนะ
นะ อ่า นู่นครับ
ตัวริมตัวนี้ตัวนี้อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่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 พอหัว
อ๋อนี่พ่อวัว
คอมาเสีย ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตามดูดิพ่อวัวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็มีในในคอกนี่มีกี่ตัวสองตัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนี่นี่คอกมาเสียครับ
ก็มีตัวนี้เนาะ มีคอกกำลังเสียเลยเนาะ
ครับ
อืมไอ้ไอ้เจ้าวัวเขาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่เยอะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มทับ
เออพวกเรื่องทับไง อืมแล้วเขา เขาให้เริ่มทับก็ตัวนั้นออก
อ่าจุดผมคาดจุดที่ห้าไปครับตัวนี้ขึ้นแทน
ตัวนี้เข้าแทนเลย
ครับ
อืมก็อาจจะยังบางตัวก็ยังไม่ติดเลยเนาะเพื่อนเนาะ
อ่าอ่านี่ก็
มีมีติดยังมีติดติดยัง
ก็เริ่มเริ่มทับอะครับ
อืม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 
ครับเริ่มผสมได้
อืมอืมอืมแล้วมีตัวไหนอีก
อ่า
อยู่ข้างนอกใช่ไหมพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะ
นี่นี่ครับนี่มี
อ๋ออยู่ข้างในด้วยกันเหรอ
ใช่ครับ
เออเขาไม่ขวิดกันเหรอ
มันยังเล็กอยู่ครับ
อ๋อมันยังเล็กอยู่
ไหนอ่ะ
พ่อพันธุ์มีสองตัวเนาะมี
ตอนแรกมีสามนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ
อ่านี่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวเล็กอยู่นะครับเนี่ยตัวเล็กอยู่
อ่า ครับนี่นี่ชุดชุดเดียวกับลูกยอดอินเดียเลยครับ
อ๋อนี่แหละฮะ
ครับผม
อืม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 ลูกตอนอินเดียก็ตัวประมาณนี้เนาะ
ครับ อ่าใช่ครับอ่ารุ่นเดียวกันเลย ใช่
อืมอืมอืม ตัวนี้เป็นเหล่าที่ไหนนะตัวเนี้ย
อ่าลูกก็ผมอ่าที่ว่าที่บอกอ่า
ผสมผสม
แม่เขาบุญมี
อ๋ออ
นี่ก็ลูกจุดืสี่ห้าเหมือนกัน
ม จุดสี่ห้าเนาะ
ครับ
อืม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 อ่ะก็พ่อพันธุ์ที่มีมีสองตัวตัวตัวหลักก็คือตัวอ่าข้อกับไอเราจากกำนันเสียเนาะ
ครับ
หลักๆตัวหลักเล็กอยู่
เออ
อ่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่ต่อ
อ่า นี่นี่นี่ครับนี่นี่ตัวมีมีพวกนี่นี่แม่ดูนี่ก็พ่อมาจากอ่า
ตัวไหน
อ่า
ตัวหันข้างให้เราเนี่ย
ลุงลุง ลุงลุงฮู้ครับเนี่ย
เราตัวหู้เนี่ย
ใช่ครับนี่
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย
ที่หันที่หันหน้ามาหาเรานี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ตัวใหญ่เนี่ยเนาะ
อ่าใช่ครับ
นี่นี่เราตัวหู้เนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ตัวตัวนี้ก็น่าจะ
ลูกครับลูกกัน
อืมนี่ลูกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
อืมตัวนี้ตัวนี้ได้มานานยังเราเต้าหู้
โอ้เป็นสิบปีแล้วครับ
เขาให้ลูกไปกี่กี่กี่ตัวละ
โอ้ลูกเป็นสิบตัวแล้วครับ
ลูกมันสิบตัวเป็นไงดีไหมลูกลูกเขา
ครับผม ดีครับดีครับที่ว่าขายไปเมื่อเร็วนี้เก้าหมื่นหก
เร็วๆนี้เก้าหมื่นหก
ใช่ครับนั่นแหละอ่า
อื
เป็นแม่ตัวนี้แล้วก็เป็นพ่อเขาจุดที่ห้า
ม เก้าหมื่นหกนี่ไปอยู่คอกไหนอยู่ตัวเนี้ย
เพราะอยู่ทาง
ทางไหน ทางจังหวัดไหนฮะจังหวัด
เขาใครซื้อไปปุ๊บ ไอ้ไอ้จุดอะ ราชบุรีป่าไม่รู้ครับไม่แน่ใจครับ
ราชบุรีนะ อืมอืมอืม อืมอืม
นี่นี่ก็อ่าเล่ากำนันเสียครับเนี่ย
ตัวไหนตัวตัวแดงตัวแดงใหญ่เนี่ยนะ
เนี่ยตัวตัวตัวหน้าขาวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าครับผม
อ๋อตัวนี้เลยนะตัวนี้ตัวนี้นี่
อ่าตัวเนี้ยอ่า
ให้ลูกไปเยอะไหมตัวนี้
ให้ไล่ตัวครับ
ให้ไปกี่ตัวละ หลายตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอืม
<laughs> จองมาแล้ว
เนี่ยตัวเล็กนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่หมดเลยครับเนี่ยจองหมดแล้วครับ
อืมตัวผู้แล้วมั้งเนี่ย
อ่าตัวพวกเนี่ย
เออตัวผู้เยอะเนาะเออที่นี่ตัวผู้เยอะเนี่ยนี่นี่ครับนี่เหล่าคนนั้นเสียนะครับนี่นี่ลูกคนนี้
เออ เออ เออสวย
นี่นี่ลูกแม่เขาตัวไหนตัวนี้
เนี่ยนะตัวหลังนะฮะ
ตัวหลังเนี่ยเนาะ
เขา
นี่เราไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้เราเก่าผมครับ
อ๋อเราเก่าดั้งเดิมแล้วตัวนี้เนาะ
น่าสวย
อืมอืมเออลูกก็สวยนะ
เออเล่นกล้องเลย
เออ อืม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 
ตัวนี้เขาจองมาแล้ว
แล้วตัวนี้ก็เราแม่เขาตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้แม่มัน เนี่ยครับข้าวเนี่ย
อ๋อตัวขาวเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นี่ตัวนี้เป็นเหล่าไหนตัวนี้ตัวขาวเนี่ยหรือว่า
อ่าผมซื้อเซโบนกกระทุ่มมา
อ๋อ
ครับ
ของเสียโบ้เหล่าเสียโบ้หนองกระทุ่มเนาะ อืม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 อ่า อ๋อเหรออืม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  นี่พวกนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเหล่าเหล่าที่ว่า แม่ก็ประมาณ อายุวัวก็ประมาณเท่าไหร่ห้าปีเนาะ
อู้แม่แม่เป็นสิบสิบกว่าครับสิบกว่า
มากกว่าไหม สิบสิบกว่าแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ก็แต่ดูก็ยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะ
เอออายุมากแล้ว
อืม
ครับ
อืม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  อ่ามีมีตัวไหนอีกที่
นี่นี่ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ก็ดีครับนี่นี่นี่ตัวนี้คอกอาเส้นหนึ่งครับ เส้นหนึ่งบนบนข้าวที่ว่าคอกอ่า
ตัวตัวนี้ใช่ไหม
อ่าลบรีโมทนะครับ
ตัวตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเราหลบรีโมทแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าคอกคอกครับคอก
อ๋อคอกอืม
ครับเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
เจหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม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  นี่ก็อายุเยอะเลยเนาะแม่เขาเลยเนาะ
อ่าเยอะครับ
ให้ลูกไปหลายตัวแล้วมั้งเนี่ยหลาย
โอ้โหหลายสิบอ่ะ
อืม
นั่นเลยนี่ก็รู้หมด
ตัวตัวเล็กตัวตัวตัวไหน
เนี่ยครับเนี่ย
ตัวเล็กนั่นนะ
ครับผม
โอ้ลูกดกนะ จับตัวไหนเจอตัวนั้นเลย โอ้
นี่รู้จุดสี่ห้าทั้งหมดครับ
อืมลูกจุดสี่ห้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เออพูดถึงจุดสี่ห้าที่ว่าขายไปสองแสนนี่
ครับ
เออ ตั้งใจจะตั้งใจจะขายไหมหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจครับบอกกันป่วยไป
บอกกันป่วยใช่ไหม
ใช่ครับสองแสน
อ๋อ อืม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 
นี่นี่นี่ก็เราจุดสี่ห้าเลย
นี่ก็ใช่นะ
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช่นะนี่ก็เราจุดสี่ห้าเป็นลูกเขาหมดเลยเนาะพวกนี้เนาะ
ลูกหลานครับ
อืม
ครับลูกลูกหลานหลาน
รุ่นหลานเนาะ ลูกของจุดสี่ห้าตัวที่ ที่เป็นที่ว่าให้ลูกได้แล้วที่เป็นตัวเมียนะ มีมีมีเยอะไหมในเนี้ย
อ่ายังยังยังไม่ได้ออกลูกครับเนี่ยชุดนี้ครับเนี่ยเนี่ยนะชุดแดงๆนะครับ
ที่ อาอายุเยอะประมาณเท่าไหร่อายุพูดถึงรุ่นแรกเลยที่เป็นลูกของจุดสี่ห้าตัวเมียนะ
สองปีมั้งครับสองปีกว่ากว่าสองปีประมาณนี้
สองปี อ๋อวันสองปีเนาะ
เนี่ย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 ข้างล่างเลยครับใช่
อ๋อที่ที่
นี่เนี่ย
ที่ว่าสาวน้อยกำลังขึ้นเนี่ยใช่หมดเลย
อ่าเนี่ยนะลูกเขาหมดเลยทั้งหมดใช่
ใช่หมดเลยเนาะลูกจุดสี่ห้าหมดเลย
นี่ใช่หมด
อืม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 
ที่ผมเก็บไว้นะ
ก็หมายความว่าลูกโตสุดของเขาคือประมาณสองปีกว่าแค่นั้นเอง
อ่าใช่สองปีผมผมว่า
อื ม
มันจะทับลูกอ่ะเนี่ยทั้งหมดเลยครับที่แดงๆเนี่ยหมดเลยเนี่ย
ใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่หมดเลย
อืมอืมอืม โอ้เนาะก็
หน้าตาคล้ายๆกันหมด
อืมแล้วตัวแม่ตัวใหญ่ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ตามเหล่าต่างๆที่เราได้เป็นลูกเป็นหลานเขาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมก่อนที่จะเป็นจุดสี่ห้าเราเป็นได้ว่าพันธุ์มาจากไหน
อ่า ยายแกพูดว่ายายนะครับซื้อมาจากอ่าแต่กุ้งเนี่ยกุ้งที่อยู่บ่อยเนี่ย
อื
ครับเจ้าของผูปลาเก้าอ่ะ
มอืม อืมอืม
เป็นร้านผูปลา
ครับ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 แล้วตัวนั้นไปไหนแล้ว
ครับผม ตายแก่
อ๋อแก่แก่แล้วก็ตายเลย
ครับผม
เลิกเขาก็ให้ลูกมาเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ อ่าให้ลูกมาแล้วก็เป็น
อืม
จุดสี่ห้านี่แหละ
อืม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 
ครับผม
โอเคนะครับนี่นะครับแม่เหล่าโบราณของเสี่ยแบงค์เขาชนไก่
อืม ครับผม
นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผม
แม่วัวที่ให้ลูกอยู่ประมาณกี่ตัวในในทั้งหมดที่เป็นแม่นะจะให้ลูกด้วยให้ลูกได้
ประมาณเจ็ดแปดสิบครับ
เจ็ดแปดสิบโอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
เจ็ดสิบแม่ครับ
อืมเจ็ดแปดสิบแม่ก็ถ้าเราเอาลูกแกออกไปนี่ก็
ครับ
โอ้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้แทนก็ ก็ จุดสี่ห้าก็เป็นร้อยแล้วครับ
อืมอืมเนาะ
ครับ
ถ้ารวมลูกแอร์ด้วยก็เป็นร้อยเนาะนี่เนาะ
ครับอ่าหัวเศร้านะครับ
อืมอืม ครับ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 
เนี่ยรู้จุดสี่ห้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยนี่นะครับ
เนี่ยครับ
ด่างๆนี่ก็ใช่หมดเลยเนาะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้นี่นี่ชุดแดงๆเนี่ย
นี่ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อแดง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 เอ้จุดสี่ห้าเป็นเป็นเป็นสีอะไร
นี่นี่ใช่ ที่ที่แดงครับ
สีแดงใช่ไหมอ๋อถ้าด่างๆนี่ไม่ใช่เนาะ
อ่าดังๆครับติดแม่น
ติดแม่เนาะ
เนี่ยเนี่ยลูกจุดสี่ห้า
อืมเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
เออ
อืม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  โอเคครับครับครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อย่างที่บอกเมื่อกี้ ราคาเริ่มต้นนะลูกแอร์อยู่ที่หมื่นห้าเนาะ
ครับผม
อ่าสนใจก็ติดต่อที่เสี่ยแบงค์เขาชนไก่
ครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ไว้ตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
นะครับเอาบอกเบอร์เลยก็ได้เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
ครับ
นะครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะขายวัวยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ครับผม ครับ
ขอขอขอให้มีคนส่งมาเถอะ อ่าโอเคครับครับก็ประมาณนี้นะครับ
โอเค ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ อ่านะครับท่านผู้ชมก็เมื่อกี้ก็ให้ทางเสี่ยแบงค์นะครับพาชมแม่เหล่าโบราณของที่นี่นะครับ ก็มีอย่างที่บอกเมื่อกี้มีเป็นแม่พันธุ์ก็ประมาณแปดตัวตัวเนาะ
ครับ
อ่าก็มีหลายเหล่าด้วยกันตามที่ตามที่ท่านได้ทราบไปแล้ว
ครับ
นะครับ เสี่ยแบงค์นี่เล่นเล่นเล่นโบราณไหม
เล่นครับเล่น
เล่นมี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 
ชอบ
โบราณของตัวเองไหม
นี่ครับแต่อยู่บ้านครับ
มีประมาณกี่ตัว
สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวเป็นรุ่นไหนบ้างอะ
ครับผม ลูกเล็ก
งัวกลางงัวเล็ก
วัวกลาง
ๆครับจากลูกคอกนี่แหละ
จากนี่เลย
นี่แหละครับครับ
ครับ
พอดีไม่ได้เอาออกมาครับ
เป็น เป็นเป็นเป็นไงบ้างอะที่ออกไปสี่ห้าตัวนี้
ก็ ซ้อมเริ่มเพิ่งเริ่มซ้อมครับ
เริ่มซ้อมอืมอายุวัวก็ประมาณเท่าไหร่อะหกเดือนเจ็ดเดือนนะหรือมากกว่านั้น
ครับ เจ็ดแปดเดือน
มากกว่าเจ็ด
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
อ่าครับเจ็ดแปดเดือน
อืมดูแววแล้วได้เลยใช่ไหม
ซ้อมเรื่อยๆ
ซ้อมเรื่อยๆครับ
ซ้อมไปเรื่อย
ครับ ลูกเราลูกเรา
ลูกเราลูกเรา
<laughs> อ่าเล่นเล่นลูกเหล่าครับ
ต้องเอามาต้องเอามาลองเองด้วยเนาะพวกนี้เนาะ
อ่าใช่ครับใช่
อืมแล้วก่อนหน้านั้นเคยเอาลูกเหล่ามาเล่นไหมก่อนหน้าที่เป็นชุดเนี้ย
ใช่ครับเล่นครับเล่น
เล่นครับ
เลยดีไหมชุดนั้นชุด
ดีครับอ่าผมเคยลูกก้อนผมเนี่ย
อืม
ขายไปแปดพัน ซื้อกลับมาสองหมื่น
โอ้ เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ซื้อกลับมาเล่นเอง
ซื้อกลับมาเล่นเองอ่ะให้ขายเข้าไปตั้งแต่ลูกแอร์
ใช่ อ่า
อ่า
อ๋อแปดพันแล้วเราไปเห็นแล้วขับขอเขาซื้อก่อนสองหมื่น
แปดพัน เออ สองหมื่น
เออเนาะ อืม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 ก็เล่นโบราณก็อยู่ในทีมทีม
อ่าทีมเดียวกันนะครับ
ทีมเดียวกัน
ครับ
ทีมชื่อทีมอะไรโบราณเนี่ย เวลาออกลานใช้ชื่อทีมอะไร
น้ำมันฟาร์มเนี่ยครับ
นวพลฟาร์มนี่แหละ
อ๋อนวพลฟาร์มเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อตอนนี้ในในทีมงานนี่มีมีโบราณ
อ่า
แต่ละท่านมีไหม
มีทุกคนแล้วครับ
ยังเป็นทุกคนครับ
มีทุกคน
เล่นรวมกันเนี่ย
สิบกว่ายี่สิบตัวได้ไหมนะ
ได้ละได้ครับ
รุ่นไหนบ้างอะ
รุ่นกลาง
รุ่นเล็กรุ่นกลางครับ
รุ่นกลางก็มีใช่ไหม
ครับ
ใช่
อ๋อ
รุ่นใหญ่เหลือสองตัวก็
เหรอ
<laughs> ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ออก
รุ่นกลางมีประมาณกี่ตัว
สิบนะ
เป็นสิบ
โหเยอะเหมือนกันเนาะ
เจ็ดสิบ
เป็นสิบครับ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้โหเนาะ
พอที่บ้านผมก็เจ็ดตัวแล้วครับ
รุ่นกลางนี่นะ
<laughs> เออ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปชมด้วยนะครับต้องไปชมไปชมไปชมได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมได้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 
ได้
ได้เนาะเดี๋ยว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 ท่านผู้ชม
อ่ะ
อ่าดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปชมโบราณของทีมงานของนวพลฟาร์มเนาะ
เออ เจอ ครับผม
อืมอืมอืมก็มีรุ่นรุ่นกลาง
ครับรุ่นเล็ก
อ่าแล้ว รุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
อ่ารุ่นเล็กก็มีสองรุ่นรุ่นใหญ่ไม่มี
ใช่ ไม่มี
มีไม่มีเนาะ
ไม่มี
ปลดเกษียณแล้วครับ
ปกติแล้วอ๋อ
<laughs> เออเออ
รุ่นกลางนี่จากคอกนี้ว่าซื้อมาด้วย
ซื้อบ้างซื้อด้วย
ซื้อมั่งคอกนี้มั่งครับ
อ๋อแล้วแต่
ครับ
เจอ
แล้วแต่แล้วแต่โอเคโอเคครับ
พอหลังๆคอกนี้มีชื่อก็ไม่ซื้อแล้วเล่นลูกคอกแล้ว
<laughs> เอาเอาจากคอกนี้ตลอดเลยตอนนั้น
<laughs>
ครับนั่นแหละ
อืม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 อ่า
สมัยก่อนเราเล่น ยังไม่ได้เท่าไหร่ไง
อื
เลือดยังไม่นิ่งเนี่ย
ม
อืม
เขาว่าคอกนู้นดีผมก็ไปซื้อกันเขาว่าคอกนี้ดีผมก็ไปซื้อกัน
อืม อื ม
ครับ
ที่
พอหลังๆคอกนี้นิ่งแล้วก็
ที่บอกว่าคอกนิ่งนี่นิ่งมานานยังเอางี้ดีกว่า
อ่าก็ประมาณสามสี่ปี สามสี่ปีที่แล้วนะ
อ๋อ เหรอ
มันเลือดมันได้แหละครับเหมือนแม่แม่เราก็
อืม
อ๋อ
มาถ่ายรุ่นลูกพอรุ่นลูกก็เป็น
ผมเพิ่งจะ
ที่ว่า
ลูกเป็นหลานอีกทีทีนี้ก็
คือคือชัวร์พูดง่ายวิ่งทุกตัว
ชัวร์แล้วครับครับ
เออ
วิ่งทุกตัว
นั่นแหละครับ
เอาไปดีได้ตัวครับ
อืม
ครับ
อ
ไม่อยากซื้อไปื
ม
สมมติออกไปสิบเนี่ยแปดวิ่งอีกสองตัว
อ๋อ พูดง่าย ก่อนหน้าสามสี่ปีตอนนั้นเลือกไม่นิ่งก็อาจจะวิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งอ่ะ
มั่งไม่วิ่งมั่งใช่ครับ
อ่านะนะเป็น
ไม่
เออ
ธรรมดาครับ
ธรรมดา
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่ว่าตัวไหนวิ่งไม่วิ่ง
ครับ
ใช่ครับตัววิ่งก็วิ่งไม่วิ่งก็
เออ
อ่า
วิ่ง
แต่ถ้าชุดเดียวออกไปเนี่ยจะสามสิบปีหลังไล่ให้หลังมาเนี่ยวิ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
วิ่งแน่นอน
อ่าวิ่งครับวิ่ง
สิบเนี่ยแปดแน่นอน
อืม แปดตัวนี่แน่นอน
ครับ
ไม่ค่อยพลาดครับ
อืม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 
ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลยเนาะ
เออ
ครับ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 โอเคครับก็สุดท้ายนี้นะทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณทางเสี่ยแบงค์แล้วก็ทีมงานทุกท่านเนาะที่พามาชมแม่เหล่าโบราณเดี๋ยวก็ไปชมโบราณของทีมงานได้อีกอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ได้ครับอ๋อครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ